มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เวลาประมาณนี้ละค่ะ ประมาณ 20 นาฬิกานิดนิดเรามาเจอกันที่นี่เป็นประจำนะคะ ทุกค่ำคืน ไม่ใช่ทุกค่ำคืน ทุกคืนวันพฤหัสบดีเราเจอกันที่นี่นะคะ ที่ BeatsFMStation นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> ดิฉันมีความรู้สึกว่าเสียงหูฟังดิฉันค่อยไปนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้ไปเอาลงนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราขออนุญาตเช็คก่อนนะคะ Beats M&M กับดิฉัน VJ v e r i n c วันนี้เนี่ยเรามาทักทาย วันนี้เนี่ยมี headline หลายเรื่องเลย แล้วก็มีความเคลื่อนไหวหลายเรื่องเลยเช่นเดียวกันที่จะ นำมา update ให้คุณชาว Beats FM Beats M&M Music and Movie เนี่ยได้ update กันโดยเฉพาะเรื่องของภาพยนตร์ซีรีส์นะคะ YouTube ขอดูสัญญาณที่ YouTube ก่อนนะคะ สัญญาณ YouTube มาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สัญญาณ YouTube มาค่ะ สัญญาณทาง Facebook เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแทรกขึ้นตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ สัญญาณทาง YouTube มาหรือยัง สัญญาณทาง Facebook ค่ะ เดี๋ยวขอ Facebook ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ขอ Facebook ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะมาค่ะ เสียงดิฉันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ต้องเช็คเสียงเช็คอะไรกันก่อนให้มันเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเรากันสำหรับวันนี้นะคะว่าเราจะมาคุยเรื่องของดูหนังฟังเพลงกันวันนี้ Beats M&M นะคะ เป็นประจำที่นี่ค่ะ ทาง Facebook Fanpage Beats FM Station นะคะ เราอยู่ด้วยกันเป็นประจำตั้งแต่ <laughs> ดิฉันไปเอา Word ดิฉันจะไปเอา Word ของวิทยุมาไม่ใช่เดี๋ยวฟังก่อน เราเจอกันเป็นประจำทุกค่ำของวันพฤหัสบดี2 ทุ่มโอ๊ยเดี๋ยวล้าง Word ก่อนเดี๋ยวล้าง Word เดี๋ยวล้าง Word Radio ออกก่อนเนาะมันเอามาติดกันแล้วมันก็ชอบเอามาใช้นะคะ ไม่ใช่นะคะ เราไม่ได้เจอกันทุกวันไหนนะคะ เราเจอกันเป็นประจำวันพฤหัส2 ทุ่มนะคะ เราเจอกันวันนี้แล้วก็จะมาคุยกันเรื่องราวอย่างที่เราบอกกันไปแล้วเรื่องของภาพยนตร์ วันนี้มีเยอะเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็น headline วันนี้ topgun จะหยิบเอาแต่ประเด็นล่าสุดนะ ประเด็นเรื่องของหนังเราอัพให้แล้วเมื่อวานนี้กลับไปดูได้นะคะ เราจะเอาล่าสุดของวันนี้เท่าที่หาข่าวได้นะคะ แล้วก็จะมีอะไรอีก มี ทอเทพเจ้าสายฟ้าไม่ใช่ต่อ ด้วยรักและอัศนีนะ ถ้าจะไม่ผิดภาษาไทยใช่ไหมฮะ แล้วก็ Obi-Wan Kenobi อันนี้ซีรีส์นะคะ การกลับมาของยวนแม็กเกรเกอร์นะคะ การกลับมาในครั้งนี้เนี่ยในซีรีส์แล้วก็จะลงทาง Disney Plus เป็นการสานต่อของ Obi-Wan Kenobi ผู้ซึ่งรวดร้าวหลังจากที่ศิษย์รักเข้าสู่ด้านมืดและกลายเป็น Darth Vader นะคะจะไปยังไงเดี๋ยวเราจะมาคุยให้ฟังรวมไปถึง ภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนะคะนั่นก็ภาพยนตร์คือเรื่อง She-Hulk เป็นญาติห่างๆของ <laughs> เจ้าฮักนั่นแหละนะคะ เพราะนั้นก็เดี๋ยวเราก็จะ ไปชมกันว่าทำไมชีฮักมาได้ยังไงทำไมจะต้องมาแบบไหนยังไง เดี๋ยวอันนี้เราจะไป คุยกันนะคะว่าชีฮักเนี่ยฮักเนี่ยชีฮักเนี่ยมาได้ยังไงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งค่ะ นั่นก็คือStranger Things 4 แล้วนะคะ ปิดท้ายด้วย Stranger Things วันนี้เยอะอ่ะ วันนี้เยอะก็คือแบบว่าวันนี้ก็อยากจะให้ update กัน จะเอาเป็นท่อนๆท่อนๆท่อนๆมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีแกะตัวอย่างบ้าง โดยเฉพาะต่อนะคะ ด้วยรักและอัศนีอันเนี้ยมีตัวอย่างคือช่องอื่นก็ทำไปหมดแล้วแหละ เราบังเอิญว่าเราก็เพิ่งได้จังหวะแบบเข้ามาพูดคุยกันนะคะ ก็เลยจะถือโอกาสวันนี้ update ให้ได้ชมกันไปเลยดีกว่านะคะ เรามาเริ่มกันก่อนในตอนนี้นะคะ เพื่อนๆน่าจะเข้ามาใครที่เข้ามาแล้วกดหัวใจให้หน่อยกดถูกใจให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดแชร์ก็ได้ค่ะ หรือ กดติดตามกด follow ทางเพจ BeatsFMStation นะคะ และรวมไปถึงทาง Facebook ไอ้ทาง YouTube ค่ะ Beats FM ด้วยก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพราะเราก็จะมีคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้แหละเอามาฝากนะคะ เข้าใกล้กล้องไม่ได้หน้าใหญ่ <laughs> ต้องถอยออกมาต้องหาจังหวะระยะนะคะ วันนี้เราคุยไปแล้วเรื่องของ Top Gun Maverick นะคะ การกลับมาของ Top Gun กว่า 36 ปี จะเป็นอย่างไรหลังจากที่เป็นละอ่อนกลายมาเป็นครูฝึกซะแล้ว แล้วจะต้องไปฝึกเด็กนะคะไปฝึกนาวิกให้เขา ได้ปฏิบัติภารกิจแบบพิเศษพิเศษกันนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมีบรรยากาศล่าสุดที่ กลุ่มของนักแสดงต่างๆที่ เขาไปเขาเรียกว่าเขาไปเปิดตัวจริงๆก็เปิดตัวหลากหลายอะนะแต่ว่าก็จะมีการเปิดตัวที่เมืองคานนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ประทับใจเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันกับบรรยากาศของทีมนักแสดงต่างๆนำโดยทอมครูซ แล้วก็หลายคนมากนะคะ มีทั้ง เจนนิเฟอร์ด้วยนะคะ มีทั้งเจนนิเฟอร์ มีมาเวริก มีนิกซ์ มีทอม มีแดดดี้นะคะ แล้วก็อีกหลากหลายเลย วันนี้ก็จะมาได้ทำการรู้จักกันเจนนิเฟอร์คอนเนลรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันก่อน วันนี้หยิบเอาบรรยากาศมาให้ได้ชมกันนะ ก็เป็นบรรยากาศ กำลังแบบว่า ทอมครูซ ถ่ายภาพอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือถ่ายภาพคู่กันกับทีมนักแสดง อันนี้อยู่เมืองคานนะคะ เวทีเมืองคานนี้ เดี๋ยวพอสภาพสิดิฉันชอบมากเลยอ่ะ เจนนิเฟอร์คอนเนอรี่ดิฉันเป็นคนที่ชอบนางมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนาง คือรูปหน้านางเก๋ๆอ่ะ หน้าตาแบบนี้คุณผู้ฟังด้วยที่ว่ามีโครงหน้า มีโครง โหนก มีช่วงเขาเรียกกระบอกตาชัดเนี่ย เขียนตาทาแต่งหน้ายังไงก็สวยนะนอกเรื่องใช่ไหมนอกเรื่องใช่ไหมอารมณ์ไหนเนี่ยเขาให้ดูวิดีโอเขาให้ดูวิดีโอไปเราไปดูกันต่อคอนเนลลี่สวยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ จุดพลุเฉลิมฉลองจริงๆในงานนี้มีไปกันหลายสำนักนะคะหลากหลายเลยทีเดียวแล้วในงานนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าในงานที่เราเห็นบรรยากาศผู้คนต่างเดินกันเข้าไปถ่ายรูปกันนี่ก็คือคอนเนลลี่เจอกับทอมครูซดิฉันชอบมากดิฉันมีความรู้สึกแบบ เนี่ยขนาดดูตอนนี้ดูกับคุณเนี่ยดิฉันยังแอบ มีข้างในอ่ะเพราะว่าไปดูมาเวริกมาแล้วแบบ คู่นี้น่าจะสนิทกันนะเพราะบทมันถึงกันไงใครได้ยังไม่ได้ดูให้ไปดูนะมาเวริกในโรงภาพยนตร์นะ แล้วก็เขาบอกว่าในบรรยากาศนี้นะคะในบรรยากาศนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ชม ภาพยนตร์เปิดตัว topgun ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะใน แขกผู้มีเกียรติในเทศกาลหนังเมืองคานเนี่ยลุกขึ้นปรบมือทุกคนนะ stand up เป็นเวลา5นาที สุดยอดมากหนังมันต้องสุดยอดจริง Top Gun Maverick นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะสำหรับเมืองคานเอามาให้ดูกันนะคะ นะนี่ เจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์แล้วก็หลังจากวันนั้นหลังจากไปเมืองคานเสร็จเนี่ยทีมของนักแสดง โดยนำโดยทอมครูซเช่นเดียวกันก็ไปที่ญี่ปุ่นค่ะแล้วเราก็จะมีบรรยากาศที่ญี่ปุ่นมาฝากเช่นเดียวกันบรรยากาศที่ญี่ปุ่นนี่เป็นอะไรที่แบบว่าสุดเหวี่ยงมากนะคะก็จะมี VIP กั้นแหละตรงแคทวอล์กอ่ะแต่ว่าก็จะมี VIP ที่เขาเลือกมาแล้วอาจจะเป็นแฟนคลับตัวยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาในบรรยากาศนี้ด้วยเดี๋ยวจะหยิบมาให้ได้ดูกัน
I missed you too.
เจอเอ้ยมี YouTube
Love you both.
โอ้ย it's so exciting
Can I take a selfie?
exciting
Please, that's why I'm here. I'm here for you. Turn around. Turn around.
ก็คือหมายความว่า บรรยากาศตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าพอหลังจากเธอได้เข้าไปเป็น VIP เธอก็จะมีความรู้สึกแบบมัน exciting อ่ะมันแบบว่าโอ้ตายแล้วมัน panic อ่ะมันแบบโอ้ตายแล้ว ดาราตัวเป็นๆแบบใกล้ๆอ่ะแบบใกล้ๆเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยทอมครูซก็บอก turn around turn around เพื่อที่จะให้มาเซลฟี่ไงเพื่อที่ให้มาเซลฟี่กันแบบนี้นี่คือแบบนี่เขาเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยเขาแบบ เขา friendly มากอันนี้บรรยากาศที่ญี่ปุ่นนะ เห็นไหมให้ได้เซลฟี่กัน นางหลุดแล้ว นางหลุด
What are you doing? Can you just hurry up?
Two one เย่นี่ก็คือบรรยากาศเปิดตัวที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งภาพนะคะ เป็นภาพถ่ายอีกมุมหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะสำหรับการเปิดตัว Top Gun Maverick ที่ Japan นี่อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ
Thank you.
Welcome to Japan.
Thanks for coming to Japan.
Yeah, thank you for coming to Japan.
My pleasure.
Thank you, Tom Cruise. นี่คือบรรยากาศรอบ World Premiere Red Carpet ที่ญี่ปุ่นนะคะสำหรับ Top Gun Maverick
Thank you. Let's get photos, huh? Stills?
นี่ก็คือบรรยากาศภาพประทับใจที่นำมาฝากกันนะคะ หลังจากที่วานนี้เราก็ได้ review ไปเป็นที่เรียบร้อยแบบไม่ติด spoil นะคะ ไม่ติด spoil ใด ๆ ทั้งนั้น ไม่ได้ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะที่จะไปดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะคะเอาละค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศของ งานเปิดตัวแล้วก็เป็น update อย่างที่ headline ของเราบอกไปแล้วว่า update สำหรับ Top Gun นะคะนั่นก็จบไปแล้วสำหรับ Top Gun ไปชมในโรงได้นะคะ ในช่วงนี้ไปสามารถที่จะไปชมในโรงภาพยนตร์ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ดิฉันดูของ Top Gun ว่าในตัวของ Top Gun เองดิฉันมีอะไรเตรียมมาให้ได้บ้างไหมว่าหลังจากนอกจากเรื่องราววันนั้นก็เดี๋ยวให้อีกนิดนึงก็ได้ก็หลังจากที่เขาเรียกว่าอะไรนะ วันที่เปิดตัว World Premiere ที่ อเมริกานะก็นั่ง Helicopter มานะคะก็ทำให้แบบว่ามีภาพแห่งความประทับใจกันเยอะเลย แล้วก็ไปชมทอมครูซกันได้นะคะ ไปชม Top Gun Maverick กันได้ในโรงภาพยนตร์ฉายแล้วที่เมืองไทยวันนี้ก็สามารถไปชมได้นะคะ อันนี้คือมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะ เอาละทีเนี้ย